สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามมาจากเพจบัญชีภาษีสำหรับผู้ประกอบการขั้นเทพนะฮะ สวัสดีครับผมขอรบกวนครับผมขายของตามตลาดนัด หาบเล่แผงลอยสรรพากรเรียกผมเขาคำนวณให้ผม120,000ต่อเดือนน่าจะคำนวณให้เป็นรายได้ของคุณนะ120,000 บาทต่อเดือนที่คุณมีรายได้ ผมไม่มีลดหย่อนอะไรเลย ผมจะต้องเสียภาษีไหมครับอาจารย์เจี๊ยบ เขาน่าจะเป็น40วงเล็บ8ละขายของนะ40วงเล็บ8ก็คือเงินได้จากการขายของคุณเนี่ย ก็ สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงกับหักเหมาได้นะอันนี้คือความรู้ของผมโดยคร่าวๆนะถามอาจารย์เจี๊ยบดีกว่าครับอาจารย์เจี๊ยบ เขามีรายได้120,000ต่อเดือนนะอาจารย์เจี๊ยบจะต้องเสียภาษียังไงครับ
ค่ะ ค่ะเวลาที่เรามีรายได้120,000นะคะเราก็ไปคูณ12ก่อน
อ่า
ทำให้มันออกมาเป็นต่อปีนะคะเราก็จะได้1,440,000 บาทต่อปีค่ะเป็นรายได้
อ่า
ค่ะเนื่องจากคุณนะคะกรณีเป็นเงินได้40วงเล็บ8คุณสามารถหักค่าใช้จ่ายได้2วิธีค่ะก็คือจะหักตามจริงก็ได้จะหักเป็นค่าใช้จ่ายเหมาก็ได้แต่คุณเองอาจจะไม่มีความรู้เก็บบิลบ้างไม่เก็บบิลบ้างนะคะคือเก็บบิลได้ไม่เยอะนั่นเองนะคะก็จะขอยกตัวอย่างว่าเสียค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาละกัน
อ่า ครับ อืม
60% เอารายได้ตั้งลบ
ครับ
60% เป็นกำไรคล้ายๆกำไรนะคะ 40% ค่ะก็คือยอด 576,000 บาทค่ะ
เอา576,000 บาทไปหักลดหย่อนตัวเอง
ใช่ค่ะหากลดหย่อนตัวเองอีก 60,000 บาทนะคะก็จะกลายเป็นเงินได้สุทธิค่ะอยู่ที่
จะมีเงินได้อยู่ที่516,000 บาท
ค่ะคูณอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะเป็นขั้นบันไดนะคะก็จะมี0ถึง
ครับ
150,000 แรกยกเว้นนะคะ 150,000 ถึง 300,000 5% ไปเรื่อยๆนะคะซึ่งของคุณอยู่ที่ขั้นที่ 15% ค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้เขาจะเสียภาษียังไงครับถ้าเกิดของเขาอยู่ที่ฐาน 15% เลยอาจารย์เจี๊ยบคำนวณมาให้ไหม
ค่ะ คำนวณให้ค่ะก็คำนวณทีละขั้นบันไดนะคะแล้วก็เป็นภาษีสะสมอยู่ที่ 29,900 บาทค่ะ
โอเคดังนั้นคุณก็จะเสียภาษีต่อปีทั้งปีเลยไม่เกิน 30,000 บาทนั่นเอง
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดคุณมองว่าเฮ้ยภาษีในส่วนนี้เทียบกับกำไรแล้วมันไม่เหลือเลยมันเยอะเกินไปนะคะก็แนะนำว่าปี66นะคะคุณควรจะเก็บบิลจริงและเป็นบิลที่ถูกต้องตามกฎหมายของสรรพากรด้วยนะไม่ใช่ว่าบิลอะไรสรรพากรก็ยอมรับนะคะต้องเป็นบิลที่ถูกต้องด้วยค่ะ
โอเคดังนั้นผมขอแนะนำคุณนิดนึงนะฮะบางทีเนี่ยกำไรของคุณเนี่ยมันอาจจะมีกำไรแค่เพียง 2% เท่านั้นแต่สรรพากรบอกว่าให้คุณมีกำไรถึง 40% เพราะเขาให้หักได้ 60% ไงแปลว่ากำไรของคุณจะมีถึง
ค่ะ
40% แต่จริงๆแล้วกำไรของคุณมีแค่ 2% เท่านั้นเองดังนั้นทางที่ดีจะทำให้คุณเสียภาษีได้ถูกต้องตามความเป็นจริงและคุณอยู่รอดได้คือเก็บบิลที่เป็นจริง ก็จะเอาบิลตรงนั้นมาเป็นต้นทุนของคุณได้ตามความเป็นจริงนะครับสรรพากรก็ให้โอกาสคุณแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากเก็บคุณก็ต้องยอมรับตามสภาพไปว่าหักเหมา 60% แล้วก็เป็นตัวกำไรจริงๆก็คือ 40% เท่านั้น
ค่ะ